ข้อความประจำวันนะคะ เป็นการอัปเดตความรู้สึกของใครคนนั้น เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ และเรื่องราวความสัมพันธ์ที่อยู่ในสภาวะที่นิ่งเงียบกันไปเนี่ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือไม่ ถ้าคุณผ่านมาเจออาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ เป็นการทำนายแบบรวมๆ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กัน สิ่งไหนดีก็รับไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันนะคะว่า คนคนนี้ที่คิดถึงแต่ว่ามีการนิ่งเงียบกันไปเนี่ย เขามีข้อความอะไรอยากจะบอก ลองมาเช็คกันนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคืออะไร ไพ่ใบแรกนะคะ แปดไม้ ทำไม energy ของไพ่ออกแนวแบบว่ามันดูยุ่งเหยิงนะคะ หาทางไปหาทางออกไม่ได้ ในความรู้สึกของเขาตอนนี้หมอว่าเขามีความสับสน มีความวุ่นวายนะ เขาพยายามที่จะลืมคุณนะ แต่ไม่ว่ายิ่งพยายามมันเหมือนกับ เหมือนยิ่งพยายามลืม ยิ่งพยายามหาทางออก แต่มันกลับกลายเป็นการผูกติดเขา ทำให้เขาวนเวียนวนเวียนคิดแต่เรื่องของคุณ แล้วก็อยู่ในวังวนนี้นะ เขาน่าจะคิดวนเวียนวนเวียนซ้ำๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่นะ คนนี้ยังหาทางออกจากความรู้สึกคิดถึงเรื่องของคุณไม่ได้ ไพ่เด็กถือถ้วย โอเคค่ะ คนคนนี้ก็จะมี มีความแบบว่า เอ่อ อารมณ์อ่อนไหวนะคะ อารมณ์แบบไม่นิ่งไม่มั่นคงสักเท่าไหร่ โอเค ในช่วงที่มีคุณอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้เห็นค่าคุณ แล้วก็ตัดสินใจเลิกลา แต่พอในวันที่เขาได้ไปอยู่กับตัวเองแล้วอ่ะ กลับกลายเป็นว่าไอ้ความที่เขาเป็นคนไม่มีจุดยืนอ่ะ เป็นคนที่ยืนไม่มั่นคงอ่ะ ตอนมีก็ไม่ได้เห็นค่า แต่พอไปแล้วอ่ะ เกิดจะรู้สึก รู้สึกคิดถึง รู้สึกรัก รู้สึกอยากจะกลับมานะคะ แต่บอกก่อนนะคะว่าดู ดูเหมือนว่าคนคนนี้เขาจะมีความโลเลอะ เป็นความรักที่ไม่แข็งแรง เป็นความรักที่ไม่มั่นคงอ่ะ ขนาดเขาจะไปจากคุณแล้วอ่ะ พยายามจะหาทางออกจากความสัมพันธ์ยังออกไม่ได้เลย ยังงงๆอยู่เลย ค่ะ แล้วยังไงต่อมาฟังต่อนะ ดูเหมือนว่าเขาอ่ะ ตัดคุณไม่ขาดจริงๆนะ เขารู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างอ่ะ ที่ฉุดรั้งคุณไว้ ไพ่ Judgment นะ ขยายไปที่ไพ่ ไพ่งงๆ ไพ่แปดไม้นะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนคุณกับเขาอ่ะ มีอะไรที่ผูกติดกันไว้ นะ เขาอาจจะเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต เชื่อในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กัน และเขายังมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอะยังตัดใจจากคุณไม่ได้ และอยากให้เขาที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อารมณ์แบบเหมือนเชื่อว่านี่นี่คือนี่คือพรหมลิขิต หรือนี่คือบุญที่เกี่ยวโยงกัน หรือเรื่องเวรกรรมที่ยังผูกติดกันอยู่ มันเลยทำให้เขาอะเอาคุณหาทางออกจากคุณไม่ได้ แล้วพอจะไปก็เลยเกิดความสับสนหวั่นไหวนะ แล้วเชื่อว่าคนคนนี้เขาจะต้องมีการ take action อะไรบางอย่างเพื่อมาสะสางเพื่อมาเคลียร์ใจกับคุณนะคะ ไพ่ใบต่อมาในช่วงที่ไม่มีคุณอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีใครเข้ามานะ มีคนเข้ามาสนใจเขา มีคนพยายามอยากจะเข้ามาทักทาย อยากจะพูดคุยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย โผล่มาเนี่ย มาแล้วก็ไปแล้วเนี่ยตัวใหม่ก็มา มีมากมายเลยค่ะที่อยากจะเข้ามา แต่ energy ของเขา เขาก็คุยไปงั้นแหละ คุยแก้เบื่อ แก้เซ็ง แก้เหงา ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ในบรรดาคนคุยเหล่านั้นที่พยายามจะเข้ามาในความสัมพันธ์อ่ะ ไม่มีใครที่ถูกใจเขาเลย มันก็จะโยงมาที่ไพ่ที่บอกว่าพยายามไปเปิดใจกับคนใหม่ๆแล้ว แต่มันเหมือนกับว่าคนเหล่านั้นน่ะ เขารู้สึกว่ามันไม่คลิก มันไม่ใช่ แล้วก็ยังคิดวนเวียนวนเวียนสับสนอ่อนไหวอยู่แต่ที่ตัวคุณ เหมือนอะไรก็ไม่รู้อะที่ผูกเขาอะไว้กับคุณ จนเขาอะไปเริ่มความสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วเขาก็ยังรู้สึกว่าไม่มีใครที่จะดึงความสนใจเขาไปได้เลยนะ สี่ถ้วยต่อเนื่องมาที่ห้าถ้วย เขายังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ เพราะว่าเขายังลืมคุณไม่ได้ ไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่มาขยายความชัดเจนของไพ่สี่ถ้วยนะ บรรยากาศของไพ่ห้าถ้วยนะคะ คือจะมีการสื่อสารในเรื่องของเขาอะยังจมอยู่กับอดีต ยังจมอยู่กับความผิดหวัง ความผิดพลาด ที่ทำให้ความสัมพันธ์เรากับเขาอะมันจบแล้วไปต่อกันไม่ได้ และแน่นอนนะคะ พอเขายังยึดติดแล้วก็ยังอาลัยอาวรณ์อยู่กับความสัมพันธ์เก่าๆอะ ถึงแม้จะมีคนใหม่ๆเข้ามา เขาก็พัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ คือเขายังปล่อยวางจากคุณไม่ได้ นี่คือไพ่ที่บอกว่าไม่สามารถจะเดินหน้าได้ เพราะยังยืนไว้อาลัยอยู่กับความสัมพันธ์ที่จบลงไป ถึงแม้ว่าจะพยายามดิ้นรนหาทางออก พยายามไปคุยกับคนใหม่ๆ แต่เขาก็ยังไม่เจอคนที่ใช่ เพราะอย่างที่บอกว่า judgment น่ะ คุณกับเขาอาจจะโยงกันไว้ด้วยเรื่องบุพเพสันนิวาสหรือเรื่องบุญกรรมนั่นเอง ไปต่อกันนะคะ สถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ ที่คุณกับเขาไปต่อกันไม่ได้อะ เขาก็เจ็บปวด เขาก็เสียใจไม่แพ้คุณนะ สามดาบ คุณกับเขาอาจจะจบกันไปด้วยเรื่อง มีในเรื่องของรักซ้อน มือที่สาม มีการแอบนอกใจ แอบแทงข้างหลังก็ได้ หรือบางกรณีก็จะเป็นในเรื่องของการใช้คำพูด การใช้อารมณ์ หรือการทำอะไรบางอย่างที่มันทำร้ายจิตใจ แล้วก็มีการทำแบบซ้ำๆมากกว่าหนึ่งครั้งนะ ความสัมพันธ์นี้ก็จบแล้วก็เจ็บปวด คุณก็อาจจะคิดว่าคุณน่ะเป็นฝ่ายถูกกระทำได้รับความเจ็บปวด แต่ในขณะเดียวกันน่ะฝั่งของเขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดออกมา เขาก็เจ็บปวดไม่น้อยไปกว่าคุณเหมือนกัน ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกผิด สามดาบขยายไปที่ Judgment น่ะ เขาก็รู้สึกผิด และในขณะเดียวกันเชื่อไหมคะว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณให้คุณเจ็บปวดเสียใจอะ พอเขาเลิกลากับคุณไป บางคนนะคะที่ ที่ เอ่อ ไปคบกับคนใหม่ๆอะ แล้วเขาก็ไปโดนคนใหม่อะทำร้ายเขาเหมือนที่เคยทำกับคุณนะคะ เขาได้เรียนรู้ความเจ็บปวดที่คุณเคยได้รับจากเขา และพอเขาได้เรียนรู้ความเจ็บปวดนั้นน่ะ เขาก็เลยย้อนกลับมาคิดถึงคุณ ย้อนกลับมาออกแนวแบบว่า รู้สึกผิด รู้สึกเสียใจที่เคย ที่เคยทำให้คุณเสียใจอะ วันนี้เขาได้รับ ได้รับผลกรรม ได้รับสิ่งนั้นแล้วนะคะ นี่ นี่คือสิ่ง สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ ณ เวลานี้ อ่ะ มาดูต่อนะคะว่าแล้วเขาอะอยากจะกลับมาไหม อ่ะ ดูซิในเรื่องความเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์เนี่ยมีแนวโน้มไหมที่เขาอยากจะกลับมา ไพ่ใบแรก เก้าเหรียญนะคะ ใบต่อมา เจ็ดเหรียญ ใบต่อมา สามเหรียญ นี่ชาวธาตุดิน โอ้ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่หกถ้วยนะ พลังงานเหรียญเยอะมาก ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ปิดจบมาที่ไพ่ถ้วยชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ โอเคค่ะ คำถามในช่วงสรุปเนี่ยเราถามว่าเขาอยากที่จะกลับมาไหม หรือความสัมพันธ์เรากับเขามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม โอเค แน่นอนค่ะ ไพ่ใบนี้ หกถ้วยเป็นไพ่ที่ตรงตัวที่สุดแล้ว คนรักเก่าคิดถึงคนรักเก่าจะกลับมานะคะ นี่ก็เป็นพลังงานรักต่างวัยด้วยนะคะเนี่ยนะ เขาคิดถึงคุณนะ เขามีโอกาสที่จะกลับมา แล้วก็ไพ่สามเหรียญน่ะ มันเป็นในเรื่องของการกลับมาแก้ไขกลับมาพัฒนาต่อยอดนะคะ แล้วก็ energy ของมือเขาเห็นไหม เขายังโอบกอดไว้ คือเขาก็ยังรู้สึกดี รู้สึกรักคุณ รู้สึกคิดถึงคุณ แล้วก็ energy ของไพ่ใบนี้คือยังเสียดายคุณ ยังเห็นค่าของคุณ เห็นไหม เห็นค่า นะคะ ยังเก็บคุณไว้ จะมีการกลับมากลับมาง้อนะคะ กลับมาพร้อมกับของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้คุณ กลับมาเพื่อปรับความเข้าใจกัน แต่สิ่งที่คุณต้องเข้าใจก่อน มันอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะว่าเขาคนนี้อยู่ในช่วงทบทวนอยู่ เป็นการทบทวนว่าจะกลับมาดีไหม แต่แนวโน้มไปในทิศทางที่มีโอกาสที่จะกลับมาสูงมากนะ เพราะไพ่ใบนี้ก็ชัดเจนอยู่ว่าเขาคิดถึงเขาอยากกลับมา แต่อย่าลืมนะคะ กลับมาแล้วอย่าเพิ่งไปกดดันเอาสถานะเอาความสัมพันธ์ เพราะว่าพวกมนุษย์เก้าเหรียญเนี่ย เขามีความโลกส่วนตัวสูงรักความอิสระนะ เขาชอบความ เอ่อ เว้นพื้นที่ให้เขาเยอะๆ เพราะฉะนั้นกลับมาก็คุยกันแบบสบายๆ ค่อยเป็นค่อยไปอย่ารีบร้อนนะคะ โอเคค่ะ นี่คือคำทำนายอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Natcha Magic Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ